จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ติ๊กพาเพื่อนๆมามาดูแม่วัวใกล้สิคลอดเด้อจ้าเพื่อนๆนี่เด้อจ้าวัวอ่าในฟาร์ม อ่าบ้านๆของติ๊กเองอะจ้าเพื่อนๆวันนี้ติ๊กจะพาเพื่อนๆมาชมอ่า มาเบิ่งลักษณะการ อ่าวัวท้องแรกใกล้สิคลอดเนาะจ้ากำหนดคลอดของน้องวัวชาโรเลนี่กะวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะจ้าเพื่อนๆวันนี้ติ๊กกะพาเพื่อนๆมาเบิ่งลักษณะลำตัววัวใกล้คลอดนะจ๊ะ ว่าเขามีลักษณะเป็นยังไงอะจ้าและติ๊กกะหวังและกะลุ้นหลายจ้ะว่าอยากได้เป็นอ่าลูกตัวเมียนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าลูกตัวเมียก็เป็นอ่า สามารถสานต่อ อ่าเป็นแม่พันธุ์ในฟาร์มนะจ๊ะเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆมาชมได้เลยจ้าเชิญรับชมจ้า นี่เด้อจ้า อุ้ยอย่าดุสิ อย่าดุอย่าดุ เชิญรับชมเลยจ้า เพื่อนๆจ้านี่จ้าวัวในอ่า ฟาร์มติ๊กเด้อจ้าเพื่อนๆ อ่าฟาร์มคอกวัวบ้านๆนะจ้า มื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิง วัวอ่าชาโลเล่นะจ้า อันนี้กะกำหนดอ่าใกล้สิคลอดแล้วจ้าเพื่อนๆ กำหนดคลอดของอ่าวัวตัวนี้กะวันที่ ยี่สิบเก้า อ่าเดือนกันยายนนี่จ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆจ้านี่ เบิ่งลักษณะอ่าวัวใกล้สิคลอด กะ มีแววแล้วเด้อจ้ะ จ้าเพื่อนๆมารอลุ้นเด้อจ้าว่าแม่วัวชาโรเล่อ่าตัวนี้จ้าสิคลอดก่อนกำหนดหรือว่าหลังกำหนดนะจ้า มารอรุ้นกับติ๊กนะจ้าเชิญเพื่อนๆติดตามได้เลยจ้า เพื่อนๆมาเบิงอ่าเต้านมเด้อจ้านี่ อ่าลานนมเต้านมแม่ชาโรเล่ตัวนี้จ้ะ ก็มีลานนมอ่า กะออกมา พ่อได้ลุ้นหลายอยู่จ้าว่าไก่สิคลอดแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ อ่าเต้านมเขากะ อ่า เหมือนแบบเป็นแม่วัวสิพร้อมสิลักษณะท้องกะท้องท้องแรกก็บ่ค่อยใหญ่แฮงดอกจ้าเพราะว่าเป็นวัวท้องแรกนะจ้าเพื่อนๆแต่ดูลักษณะเหมือนใกล้จะคลอดแล้วจ้า จ้าเพื่อนๆมาเบิ่งข้างหลังเด้อจ้า นี่คือลักษณะวัวใกล้สิคลอดเด้อจ้านี่ ข้างหลังโคนหลังกะยุบลงแน่อยู่อะจ้าเพื่อนๆนี่จ้าโคนหลัง จ้าเพื่อนๆนี่เด้อวัวสาวเด้อจ้านี่วัวสาวใกล้สิคลอดจ้า วัวสาวที่ ติ๊กได้นำมาเลี้ยงนะจ้าเพื่อนๆนี่คือวัวสาวอ่า ท้องแรกเด้อจ้าเพื่อนๆ ติ๊กก็ได้ผสมอ่า น้ำเชื้อสายพันธุ์พ่อเลือดร้อยนะจ้าเพื่อนๆเป็น อาสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์นะจ้าเพื่อนๆ อ่ากะ ผสมพ่อเป็นสายพันธุ์เนื้อเนาะจ้ากะ รอลุ้นเด้อจ้าเพื่อนๆวันที่ยี่สิบเก้านี่อ่าวัวสิกำหนดสิคลอดนะจ้า ติ๊กกะ มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะจ้าว่า มาลุ้นกับติ๊กเนาะว่า อ่าแม่วัวตัวนี้สิคลอดออกมาเป็นลูกตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะจ้าเพื่อนๆ ติ๊กกะสิพาเพื่อนๆมา ชมกันเนาะจ้ะมาลุ้นก่อนสิคลอดเนาะจ้ะเพื่อนๆ กะตื่นเต้นแฮงหลายอยู่จ้ะเพราะว่ามันเป็นวัวแม่สาวนะจ๊ะ เพิ่งท้อง ท้องแรกนะจ๊ะเพื่อนๆว่าเขาสิออกง่ายบ่นะจ๊ะ แต่เห็นอ่าหมอผสมเทียมเพิ่นว่า สายพันธุ์ Beefmaster เหมาะสมที่จะผสมมากจ้ะเพราะว่าเป็น อ่าพ่อพันธุ์ที่ว่าให้ อ่าคลอดง่ายนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นหมอผสมเทียมเพิ่นว่าไอ้ หมอผสมวัวเพิ่นว่า อ่าสายพันธุ์ Beefmaster เหมาะที่จะอ่าผสมต่อแม่พันธุ์ท้องแรกนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นว่า อัตราการคลอดลูกกะ สิเป็นลูกตัวบ่ค่อยใหญ่เนาะจ้ะโครงสร้างก็สิน้อยตั้งแต่อยู่นำท้อง กะสิออกมามาเลี้ยงมาใหญ่อยู่ข้างนอกนะจ้าเห็นเพิ่นว่าจั่งซั้นนะจ้ากะรอลุ้นกันเนาะจ้ะณวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนี้ว่า ว่าวัวอ่าแม่ชาโลเลนี่เพิ่นสิออกลูกมา เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะจ๊ะที่ฟาร์มลูกคอกติ๊กก็กะอยากได้ตัวเมียนะจ๊ะเพราะว่า วัวตัวเมียก็เป็นวัวไอ้ที่ว่าสานต่อจาก อ่าแม่เนาะจ้ะพอได้ตัวเมียก็สิอ่าเป็นวัวแม่แม่พันธุ์นะจ๊ะ ก็จะเป็นวัวแม่พันธุ์อ่าในคอกในฟาร์มนะจ๊ะกะ ตั้งใจหลายว่าอยากได้เป็นตัวเมียนะจ๊ะ กะรอเพื่อนๆมาชมมาติดตามได้นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่คือแม่วัวสาวท้องแรกนะจ๊ะ ว่าเขาจะออกคลอดลูกมาตัวผู้หรือตัวเมียจ้า จ้านี่เด้อเพื่อนๆท้องคักกะใหญ่เนาะอยู่เนาะจ้า เบิ่งลักษณะอ่าท้องกะใหญ่ น่าอีกสิ ตามกำหนดหรือเปล่าติ๊กก็บ่แน่ใจเนาะจ้าเพราะว่ากำหนดก็วันที่ยี่สิบเก้าเดือนกันยายนนี่จ้า วัวนำอ่า ฟาร์มคอกบ้านๆนะจ้ะ เพื่อนๆก็มารับชมมาติดตามเบิ่งแม่วัว อ่า ในคอกบ้านๆติ๊กเด้อจ้ะเพื่อนๆ ติ๊กกะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านจ้าที่เข้ามา ชมคลิปอ่าในช่องติ๊กนะจ้าทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ กะ ติ๊กกะดีใจหลายหลายที่เพื่อนมาคอมเมนต์มากดติดตามให้ ติ๊กกะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเด้อจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ติ๊ก ติ๊กกะ อ่ากล่าวคำว่าขอบคุณเพื่อนๆมากจ้า ฝากติดตามอ่าวัวแม่ชาโลเล่นี่เด้อจ้ะว่าสิคลอดออกมา ตัวผู้หรือตัวเมียนะจ้าเพื่อนๆ จ้าติ๊กก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายจ้า กล่าวคำว่า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ